ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Dog and the Wolf. A dog met a hungry wolf. The dog asked the wolf to live with it in its master's house. The wolf would have food to eat every day and would not be hungry again. The wolf was happy to hear that and followed the dog back into town. On the way, the wolf noticed a lot of hair falling from the dog's neck. The wolf asked the dog about it. The dog said,
Oh, I don't have a lot of hair here because I have to wear a collar at night so my master can chain me. The collar often rubs against my neck, so the hair keeps falling off. The collar is not so bad. You will get used to it.
When the wolf heard the dog, it said goodbye to the dog and went back to the forest. Even though the wolf was hungry, it was free to go wherever it wanted. It was better than having food but being chained like a tame dog. Moral of this fable, better starve free than be a fat slave.
นิทานอีสปเรื่อง หมาบ้านกับหมาป่า หมาบ้านตัวหนึ่งไปเจอหมาป่าที่อดอยากจนผอมโซ มันจึงชวนหมาป่าให้ไปอยู่บ้านเจ้านายกับมัน ซึ่งจะทำให้หมาป่ามีอาหารกินทุกวันไม่ต้องอดดังเช่นที่ผ่านมา หมาป่าได้ฟังก็ยินดี รีบเดินตามหมาบ้านเข้าไปในเมือง แต่ระหว่างเดินไปด้วยกัน หมาป่าสังเกตเห็นขนที่คอของหมาบ้านร่วงหายไปจำนวนมาก จึงถามว่าเป็นเพราะเหตุใด หมาบ้านตอบว่า
อ๋อที่ขนตรงนี้ไม่ค่อยมี เพราะตอนกลางคืนต้องสวมปลอกคอเพื่อให้เจ้านายล่ามโซ่ พอปลอกคอเสียดสีอยู่บ่อยๆ ขนก็เลยร่วงน่ะ แต่ไม่น่ารำคาญนักหรอก เดี๋ยวเดียวก็ชิน
พอฟังหมาบ้านพูดจบ หมาป่าก็กล่าวอำลาเพื่อกลับไปอยู่ในป่าตามเดิม เพราะแม้จะอดอยาก แต่ก็อิสระเสรีไปไหนมาไหนได้ตามใจชอบ ดีกว่ามีอาหารกินอิ่มหนำ แต่ถูกล่ามโซ่เหมือนหมาบ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยู่อย่างอดอยากยากไร้ แต่มีอิสระเสรี ดีกว่าอ้วนพี แต่เป็นทาสเขา
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย